สวัสดีค่ะผู้ชมถ่ายดำหน่อยสิ หืม ดำ ตื่นได้ยังอ่ะไปนอนไหนเมื่อคืนหืม ไปนอนไหนมา หืม ไปนอนไหนมา นี่ นอนไหนมาจ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ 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 จะจับมืออ่ะ จับมืออ่ะจับมือ จับมือ จับมือเร็ว อ่ะ แก่แล้วเหรอเนี่ย <coughs> หืม ดำ น่ารักอย่างนี้เขายังทิ้งเนาะ หืม น่ารักแบบนี้เขายังทิ้งจ้ะหืมดู นี่ ดำ ไหน ไปนอนไหนมาหืม หืม ไหนดูสิ ดูขนนะ ขนนะ ขน เห็นไหมรถมาน่ะมาแล้ว รถมาแล้ว รถมาแล้ว ไหน หืม หืม ไหนดูสิ เนี่ยขนร่วงเนี่ยแน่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 ขนตัวเองแน่แน่แน่ขนร่วงนี่หืมหืม หืม หืม ขนตัวเองร่วงเนี่ยฮะถ่ายขนน่ะ เนี่ย เนี่ยเป็นบ้านหมาม้าเต็มเลย ร่วงในบ้านหมาม้าเต็มเลยนี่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  นี่ เนี่ยขนอ่ะ ขนร่วงอ่ะเนี่ยอืม อืม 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 อืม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 จุกจุกเนี่ย ขนร่วงเนี่ย ดึงออกสิ ดึงออกหน่อยสิ ช่วยมันร่วงเร็วๆหน่อยสิ ตัวเองไม่อาบน้ำอ่ะหืม หืม ตัวเองไม่อาบน้ำเนี่ย ก็เลยร่วงดูสิ หืม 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 ลุย มาจับมือหมามาทำไมนี่ฮะ ฮะ เงยหน้าขึ้นดิ ไหนดูดิ ขนร่วงเต็มอ่ะ สะบัดหน่อยสิ ลุกมาสะบัดหน่อย ลุกมาสะบัดหน่อยสิ ดาม เฮ้ย ลุกมาเร็ว ลุกมาอ่ะ นกขี้ใส่หัวเปล่าวะ นกขี้ใส่หัวไหมเนี่ย เอ๊ะ ไหนอ่ะ เดี๋ยวดูดิ นะ ดูสิ ไหนดูดิ ลุกมาสิสะบัดดิสะบัดขนนี่ สะบัดขนเร็ว ลุกมานะคะเมื่อกี้ไปถ่ายดอกกุหลาบโน้นนะคะผู้ชมคะ สวยมาก ดอกเขาสวยมากเลย ไหนมาดูสิ หืม เอา นอนเสร็จแล้วมาเร็ว มาเร็วมานี่เอาเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยจ้าโชว์หน่อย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 เอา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  โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์อีกทีดิ โชว์อีกทีสิดุกดิกดุกดิกดิ หืม โชว์อีกทีดิดุกดิกดุกดิกสิ หืม โชว์หน่อยสิกิ้งอีกทีดิ เฮ้ย ตาม อุ้ย อืม โชว์ดิ กลิ้งอีกทีดิกลิ้งอะกลิ้ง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 ดูขนนะดิดูขนนะดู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 เมื่อกี้ดึงนะขนมันร่วงเต็มเลยดูดิ ปิวเต็มเลย ไอ้รถมาแล้ว อันอัน อัน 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 อันรถมาน่ะเอาเอา เนี่ยรถมาน่ะ เอา <laughs> รถมาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะเอ้ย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 ดูขนนี่ขนปิวนะขนปิวขนปิวลุกลุกลุก ลุกเร็ว <coughs> เนี่ยน้องมาแล้วโน้น้องมาแล้ว เนาะน้องมาแล้วเนาะ ดำ ดำดูน้องมาน่ะ นะคะคลิปนี้ก็แค่นี้